สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียน 5 นาที Channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็ เป็น EP ที่ 50 แล้วล่ะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้รับชมด้วยนะครับสำหรับผู้รับชมและติดตามมาตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ เช่นเคยนะครับ มาแนะนำวิธีดูเหรียญแท้นะครับ วันนี้ก็มี เหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับหลวงพ่อรวย วัดตะโกนะครับปี59เนื้อทองแดงนะครับ สำหรับเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อรวยรุ่นนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็น <coughs> รุ่นนิยมนะครับรุ่นนิยมรุ่นหลักๆของหลวงพ่อเลยนะครับ เป็นรุ่นท็อปๆนะครับ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็นิยมนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญมีประสบการณ์นะครับ ซึ่งวันนี้ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการดูนะครับ ไปกันเลยสำหรับ หลักการพิจารณานะครับ หลักการดูเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ในส่วนของด้านหน้าเหรียญนะครับด้านหน้าเหรียญนะครับสิ่งที่เราต้องสังเกตนะครับ ตามหลักการทั่วไปในการดูพระเหรียญนะครับ ของให้ดูใบหน้านะครับให้ดูความคมชัดของใบหน้านะครับ จุดที่1นะครับดูใบหน้านะครับ ดูใบหน้านะครับดูเม็ดตานะครับเม็ดตา ริ้วหน้าผากนะครับ จมูกนะครับแล้วก็เส้นริ้วจีวรนะครับแล้วก็ความคมชัดของเหรียญนะครับ ซึ่งลักษณะสำคัญของเหรียญแท้นะครับ จะมีความมิติมีความคมชัดมากๆนะครับ แล้วจุดหนึ่งที่ เหรียญหลวงพ่อรวยในทุกๆรุ่นนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเหรียญลักษณะของเหรียญจะเป็นเหรียญที่ เรียบตึงนะครับจะไม่มีรอยแบบ รอยปาดรอยเส้นขนแมวอะไรไม่ค่อยมีนะครับจะเป็นลักษณะของเหรียญที่สร้างมาโดยที่เป็นเหรียญเรียบตึงนะครับ เหรียญของทุกรุ่นนะครับเกือบทุกรุ่นนะครับเป็นเหรียญที่เรียบตึงนะครับ ไม่มีรอยเส้นขนแมวนะครับ มีเป็นเหรียญยุค ใหม่ๆนะครับก็คือจะมี ลักษณะของบล็อกหรือว่าแม่พิมพ์ ที่แกะได้ค่อนข้างสวยชัดเจนนะครับ เดี๋ยวนะครับดูพื้นเหรียญนะครับเรียบตึงนะครับใบหน้านะครับ เม็ดตานะครับ ริ้วหน้าผากนะครับ หรือ บริเวณขอบเหรียญนะครับลักษณะของการแกะลักษณะของเสมาอะไรนะครับ คือจะเป็นแบบคมชัดนะครับไม่ล้มนะครับ ลักษณะของเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญหูตันนะครับ ครับสำหรับจุดพิจารณาด้านหน้าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับจุดพิจารณาด้านหลังเหรียญของเหรียญรุ่นนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราควรดูนะครับ ลักษณะของพื้นเหรียญครับ พื้นเหรียญจะมีความเรียบตึงครับ ไม่มีเส้นขนแมวนะครับ ซึ่งลักษณะของเหรียญเก๊จะเป็นลักษณะของเส้นขนแมวสาดๆนะครับ แต่เหรียญแท้จะไม่มีนะครับ เรียบตึงชัดเจนเลยนะครับ แล้วให้เราสังเกตบริเวณขอบรอบๆนะครับ ขอบรอบๆเหรียญเลยนะครับ ขอบรอบๆเหรียญจะมีลักษณะของเนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินที่เกิดจากการปั๊มนะครับ แล้วก็ปิ้นออกมาทางด้านหลังนะครับ อันนี้ก็คือเกิดจากการปั๊มนะครับ ปั๊มเหรียญแล้วก็ปิ้นออกมาด้านหลังนะครับ สังเกตจะมีเนื้อเกินเหมือนรอยปิ้นเล็กๆนะครับ รอยปิ้นรอบๆขอบนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ดูลักษณะของตัวหนังสือนะครับ ความคมชัดนะครับที่ฐานนะครับ ที่ฐานการแกะนะครับ การแกะบล็อกของด้านหลังนี่ค่อนข้างคมชัดมากๆนะครับ ให้เราจดจำเหรียญแท้ให้ดีนะครับ เพราะเหรียญ มันจะช่วยได้นะครับ เพราะว่าเหรียญแท้เนี่ย เพราะเหรียญเก๊จะก๊อปไม่ค่อยดีนะครับ และจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ด้านหลังนี่จะมีจุดที่เราต้องจดจำให้แม่นอยู่2จุดนะครับ อีกเพิ่มเติมก็คือ การตอกโค้ดนะครับ จดจำลักษณะความคมชัดของการตอกโค้ดนะครับ ตอกโค้ดนะครับ จุดแรกนะครับ จุดที่2นะครับ ตัวหนังสือนะครับ ลักษณะความลึก ลักษณะการตอกของตัวหนังสือนะครับ ซึ่ง การตอกของตัวหนังสือเนี่ยจะตอกค่อนข้างสวยงามนะครับ จะไม่แบบคม จะไม่แบบ ลึกเกินไป หรือว่า ไม่ค่อยดีนะครับ ก็คือจะตอกแบบพอสวยงามนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ทวนนะครับ โค้ดที่ตอกนะครับ ตัวหนังสือ รอยปิ้นนะครับ รอยปิ้นรอบๆของขอบเหรียญนะครับ ฐานชฎานะครับ การแกะของฐานชฎานะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ ไม่มีรอยเส้นขนแมวนะครับ อันนี้ก็คือ จุดพิจารณาเหรียญแท้นะครับ ในส่วนของด้านหลังเหรียญนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้รับชมนะครับ ก็เพื่อ ไปพบเจอหรือว่ามีเหรียญอยู่แล้วนะครับ ก็นำไปส่องดูนะครับว่า ตรงตามนี้ไหมครับ สำหรับ รุ่นนี้ก็คือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี59นะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ขอบคุณครับ